สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำคลิปป้อนผลไม้ของคุณพ่อนอกเหตุเหนือผลนะคะ ท่านเมตตาเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาหกแปด ทางช่องพลายบิ๊กทูนะคะ ขอให้คุณพ่อและครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ คุณพ่อจ๋าคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวอ่า ขออนุญาตโยนผลไม้ให้น้องนะคะ คุณพ่อเมตตาหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อนอกเหตุเหนือผลมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่บิ๊กทูด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้ค่ะ สองนะคะ แล้วก็สามค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ